ท่านที่เกิดในกลุ่มดาวราศีสิงห์ความเชื่อของอียิปต์โบราณเชื่อว่า คุณเนี่ยนะครับมีความเป็นผู้นำมีความเป็นฟาโรห์อยู่ในตัว นะครับฉะนั้นแล้วขอแสดงความยินดีกับท่านที่เกิดลัคนาราศีสิงห์ นะครับที่ทำงานด้านผู้นำ องค์กรผู้บริหารนักบริหารนักจัดการนะครับผู้ให้แสงสว่างคนอื่นนะครับวันหนึ่งคุณจะมีความสำเร็จอันยิ่งใหญ่นะครับ ชาวอียิปต์โบราณเนี่ยให้ความสำคัญกับโหราศาสตร์เป็นอันมากนะนะครับพวกเขาเชื่อว่าดวงดาวกลุ่มดาวและปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ต่างๆล้วนส่งผลต่อชีวิตมนุษย์สังคมและธรรมชาติ ราศีสิงห์เนี่ยเป็นราศีที่ห้านับจากราศีเมษนะฮะคือเขาจะแบ่งท้องฟ้าเป็นสิบสองราศี เป็นสิบสองส่วนในอียิปต์โบราณเนี่ยนะครับเขาเชื่อว่าราศีสิงห์เนี่ยอยู่ภายใต้การปกครองของเทพเจ้ารานะฮะเทพเจ้าราเนี่ยเป็นเทพเจ้าแห่งดวงอาทิตย์ ชาวอียิปต์โบราณเชื่อว่าราศีสิงห์จะมีพลังอำนาจมีความกล้าหาญและความเป็นผู้นำ สัญลักษณ์ของราศีสิงห์เนี่ยก็คือสิงโตเป็นสัตว์นักล่าที่ยิ่งใหญ่สิงโตเป็นสัญลักษณ์ของพลังอำนาจความกล้าหาญและความเป็นผู้นำ บุคคลที่มี เกิดราศีสิงห์เนี่ยนะครับจะมีพลังงานตรงนี้อยู่ในตัวอยู่แล้วอยู่ที่คุณจะเอาออกมาใช้ได้เยอะหรือน้อยนะครับ นั่นคืออยู่เบื้องลึกติดตัวมาตั้งแต่เกิดนั่นคือความมั่นใจในตัวเองนะฮะ ความกล้าหาญมีอำนาจใจกว้างซื่อสัตย์คือมั่นใจตัวเองก็คือกล้าแสดงออกชอบเป็นผู้นำ นะครับ กล้าหาญก็คือว่ากล้าเผชิญกับปัญหาและไม่ยอมแพ้กับอุปสรรค มีอำนาจนะฮะราศีสิงห์มักมีอำนาจและสามารถควบคุมจัดการสถานการณ์ต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับขอเพียงคุณเชื่อมั่นในพลังพระเจ้าในตัวคุณนะเทพเจ้ารานะครับที่อยู่ในตัวคุณนะครับคุณจะมีอำนาจมีบารมี และทำสิ่งต่างๆให้สำเร็จได้อย่างมีประสิทธิภาพมีความใจกว้างนะครับบุคคลที่มีราศีสิงห์เนี่ยเกิดราศีสิงห์มักมีความใจมีความกว้างขวางนะแล้วก็ชอบช่วยเหลือผู้อื่น และไม่ชอบเห็นใครเดือดร้อน เป็นคนซื่อสัตย์นะครับ เนื่องจากมีเทพเจ้ารานะครับเป็นเทพเจ้าที่ควบคุมความเป็นไปนะครับจะซื่อสัตย์ตรงไปตรงมาตรงประเด็นนะครับชาวอียิปต์โบราณเชื่อว่าบุคคลที่มีราที่เกิดราศีสิงห์เนี่ยมักจะประสบความสำเร็จในชีวิตและเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่และได้รับการยกย่องจากผู้อื่น บุคคลตัวอย่างนะครับที่เชื่อกันว่านะครับอยู่ในราศีสิงห์เนี่ยนะครับหนึ่งฟาโรห์ทุตันคามุนนะครับฟาโรห์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งราชวงศ์ที่สิบแปด เป็นผู้นำที่มีวิสัยทัศน์กล้าหาญและได้รับการยกย่องจากประชาชน พระราชินีเนเฟอร์ติตินะครับพระพระราชินีผู้ทรงเสน่ห์เป็นที่รักของประชาชนและมีบทบาทสำคัญในประวัติศาสตร์อียิปต์โบราณ นักปราชญ์ อิมโฮเทฟนะฮะเป็นนักปราชญ์ที่เป็นทั้งแพทย์เป็นทั้งสถาปนิกเป็นนักนักประดิษฐ์เป็นผู้มีความเฉลียวฉลาดและรอบรู้สร้างผลงานอันยิ่งใหญ่ นะคุณจงดีใจที่คุณเกิดในกลุ่มดาวราศีสิงห์คุณมีพลังงานอันยิ่งใหญ่ที่ผมกล่าวไปนะครับนะไปเปิดรับพลังงานดีๆนะครับ เปิดรับและสร้างนิสัยใหม่ให้เข้ากับเทพเจ้ารานั่นแหละคุณจะจูนชีวิตมาถูกทาง นะครับสำหรับ ท่านใดที่เกิดลัคนาราศีสิงห์นะนะครับ คุณจะเชื่อไหมว่า มันมันมีเครื่องรางในการเสริมดวงชะตาหลายเครื่องรางผมจะเอาเครื่องรางนี้ให้ดูเนี่ย มีคนบูชาเครื่องรางนี้ไปนี่คือเป็นพระศรีวลีที่ปลุกเสกในตำแหน่ง จันทรุสุริยาคือดาวพระอาทิตย์ดวงจันทร์ดาวพฤหัสนะครับอยู่ในราศีทวารนะครับ เขาถูกหวยหนึ่งล้านกว่าบาทนะครับเขาไลน์มาบอก นะครับ บูชาพระศรีวลีของอาจารย์มาได้ผลมากถูกหวยใน เนี่ยได้เงินมาล้านกว่าบาท เนี่ยแล้วก็ซื้อซื้อรถได้เงินสดในราคา เก้าแสนหกพัน บาทนะครับ นะอันนี้ก็ท่านใดอยากได้ก็เหลืออยู่นิดหน่อยนะนะครับตัวนี้นะครับอันนี้ก็เป็นความเชื่อนะท่านใดที่มีปัญหาใบหน้าไม่สว่างใส นะฮะคุณจะเชื่อผมไหมว่าอันเนี้ย คนนำไปทาตั้งแต่ครั้งแรกเขารู้สึกหน้าสว่างใสและเนียนนุ่มตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้นี่เป็น แบรนด์อุณาโลมนะครับแบรนด์อุณาโลมเนี่ยอย่างคนเนี้ยเขาไลน์มาบอกเนี่ย เขาบอกว่าได้รับครีมแล้วเนี่ยทาก่อนนอนเมื่อคืนหน้าเนียนใสตั้งแต่คืนแรกเลยค่ะขอบคุณมากนะคะเนี่ยนะครับ นะอันนี้ก็เป็นครีมที่ใช้บำรุงผิวหน้าทุกเช้าและก่อนเข้านอนนะครับเผยผิวใหม่มีทั้งพวกว่านนางคำอย่างเงี้ยนะครับช่วยลดพวกกระสิวต่างๆด้วยนะครับมีว่านสาวหลงอย่างเงี้ยนะครับมีคุณสมบัติช่วยผลัดเซลล์ผิวให้หน้าคุณอ่อนเยาว์นะครับแล้วก็ช่วยมีคุณสมบัติความความความเชื่อด้วยนะอันเนี้ยนะครับพวกว่านสาวหลงก็ดึงดูดความรักดึงดูดเสน่ห์นะค้าขายดี